ครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆอีกครั้งนะครับวันนี้ผม ช่องวสันต์ ของมงคลก็นำพระเครื่องเครื่องราง อีกชิ้นหนึ่งครับที่ผมใส่ติดตัวไม่ยอมถอดเลยครับวันนี้ก็ มาถอดลองถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ ครับ ก็เลยบินนิดหนึ่งครับ ก็เลยซ่อมครับน้ำเข้า ผมใส่ติดตัวตลอดเลยครับไม่เคยถอดจริงๆครับ พระคำข้าวครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ ผมนับถือมากๆครับเป็นครูบาอาจารย์ที่ชี้ทางสว่าง ให้พวกเราหลุดพ้นครับ ถึงทำไม่ได้ก็ ทำให้เราเกิดสติถึงจะพ้นไม่ได้เราก็ มีเครื่องยึดเหนี่ยวที่ท่านได้สอน เอาไว้ครับ คำสอนของท่านสอนง่ายมากครับ ไม่ยุ่งยากท่านเป็นท่านพระที่สอนง่าย พูดจาเข้าใจง่ายพวกเราใครลองไปฟังนะครับใน YouTube ครับ ท่านสอนง่ายๆมากเลย ครับให้พวกเราหลุดพ้น ครับพระคำข้าวครับเป็นพระคำข้าวมหาลาภเร่งลาภท่านทำ ทิ้งไว้ให้พวกลูกหลานนะครับไว้บูชา ติดตัวเป็นที่ยึดเหนี่ยวครับ ครับ ครับ พระคำข้าวครับ ด้านหลังจะเป็น รูปหลวงพ่อท่าน พ่อฤาษีลิงดำนะครับ ผมก็ไปถอดออกครับน้ำเข้าพอดีกรอบปิ่นนิดนึง ผมก็เลยใช้กาวทา ยาครับ ครับ ก็ได้มาจากวัดครับ พี่เขาไปวัดหลายปีแล้วครับเขาก็ได้มา เขาก็ได้มาอีกต่อหนึ่งครับ ก็พอดี ผมฝันเห็นท่านครับ อยู่ๆ ผมก็ได้พระของท่านพระคำข้าวมีปาฏิหาริย์อีกเยอะแยะครับแต่ผมไม่อยากคุยแต่จะว่าขี้โม้ขี้คุยครับ เป็นเรื่องอจินไตย รู้ได้ส่วนบุคคลนะครับ ครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีก็หามาบูชามาติดตัวนะครับเป็นพระมหาลาภเร่งลาภ นะครับ ท่านสอนดีมากครับใครยังไม่เคยฟัง YouTube เข้าไปฟังได้เลยนะครับ สอนดีมากครับ พ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงอุทัยธานีครับ ครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ ครับ ผมได้คำดีๆ มีสติจากท่าน ท่านสอนดีมาก ทุกวันนี้ผมก็เอา สิ่งที่ท่านสอนมาใช้ ผมไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักเกิดไม่ทันด้วยครับ แต่ผมฝันเห็นท่านแล้วฝากตัวเป็นลูกศิษย์ในฝันครับ แปลกไหมล่ะครับ แล้วเครื่องรางของท่านก็มาหาผมเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมอธิษฐานจิต ขอบุญบารมีของท่าน คุ้มครอง ครับ พระคำข้าวครับเพื่อนๆให้ชมครับถอดออกจากคอเลยครับไม่เคย ไม่เคยถอดครับ ใส่นอนก็ใส่อาบน้ำก็ใส่จนมาดูโอ้โห น้ำเข้าครับก็เลย ก็กะว่าจะเก็บไว้บูชาแล้วครับทีนี้ไม่ ไม่ใส่ครับใส่ไว้ที่หัวนอนดีกว่า ครับผมใครมีก็มาแบ่งกันชมนะครับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบุญบารมีหลวงพ่อปกปักรักษาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีครับสวัสดีครับ